สี่ กลุ่มอาหารที่เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ให้กับคุณ มีทั้งตัวถูกและตัวแพง กลไกที่ หนึ่ง ที่ช่วยในการสร้างความเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ก็คือกลไกกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสหรือ Telomerase activation เอนไซม์เทโลเมอเรสเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการรักษาความยาวของเทโลเมียร์ในร่างกายนะครับ โดยที่มันไปเพิ่มการขยายส่วนเข้าไปที่ปลายของ ดี เอ็น เอ ที่ลดลงไปตามการแบ่งตัวของเซลล์ หรือพูดง่ายๆคือมันเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เทโลเมียร์ของเรายาวขึ้นจากการที่มันจะต้องค่อยๆ สั้นลงตามกาลเวลา อาหารเสริมตัวแรกคือ Astragalus Extract หรือ Cycloastragenol ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แพงมากๆครับ แล้วปัจจุบันนิยมใช้ตัวนี้นะครับ เพราะเป็นตัวหลักเลยที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เทโลเมอเรสได้อย่างดีมากๆ ตัวที่สอง Resveratrol ตัวนี้สารต้านอนุมูลอิสระมหัศจรรย์ครับ มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสได้เหมือนกันนะครับสามเลยคือ Epitalon นะครับ ตัวนี้เป็นเปปไทด์ประเภทหนึ่งนะครับผมสี่เลยคือวิตามินดีอ่าวิตามินดีที่มาจากแสงแดด หรือถ้าให้กินต้องกินวิตามินฟอร์ม ดี สาม นะครับ สามารถกระตุ้นการสร้างเอนไซม์เทโลเมอเรสได้นะครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มสาร antioxidant protection นะครับผม กลไกก็คือเป็นการปกป้องอนุมูลอิสระที่จะมาทำลาย ดี เอ็น เอ อนุมูลอิสระเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยทำให้ตัวเทโลเมียร์ของเราสั้นลง เพราะฉะนั้นการกินสารต้านอนุมูลอิสระถือว่าเป็นการป้องกันเทโลเมียร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวแรกก็คือวิตามินซี ตัวที่สองวิตามิน E ตัวที่สาม astaxanthin ตัวที่สี่ตอนนี้ฮอตฮิตมากๆคือ Delta SOD นะครับ นอกจากนี้ยังมี quercetin นะครับผมที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะครับ ไปกลุ่มที่ สาม กลุ่มที่ สาม ที่มีกลไกในการปกป้องเทโลเมียร์ของเราได้คือสารที่มีหน้าที่ในการต้านการอักเสบ anti inflammation การอักเสบเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เทโลเมียร์ของเราสั้นลง เพราะฉะนั้นการลดการอักเสบจึงสำคัญมากๆ อาหารเสริมที่ลดการอักเสบให้กับร่างกายเราได้ หนึ่ง โอเมก้าสาม หรือ fish oil นะครับ ในบางคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็อาจจะสามารถกินกินโอเมก้าสามที่มาจากพืชได้นะครับผม สอง คือเคอร์คูมิน หรือสารสกัดจากขมิ้นชัน สาม คือสารสกัดจาก Boswellia serrata นะครับ เป็นสารสกัดจากพืชประเภทหนึ่งนะครับที่สามารถลดการอักเสบได้ สี่ เลย เอ แอล เอ หรือ Alpha Lipoic Acid นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเลยที่สามารถลดการผลิตไซโตไคน์ที่มันเป็นต้นเหตุการอักเสบในร่างกายของเรา อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่พ้น quercetin นั่นเอง quercetin ก็เป็นสารหนึ่งที่ลดการต้านการอักเสบได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวที่ สี่ คือการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ตัวนี้ก็จะเป็นการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันสามารถรักษาความยาวของเทโลเมียร์สั้นลงแบบช้าลงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม ตัวแรกคืออาหารเสริมที่สามารถไปเปลี่ยนเป็นตัว เอ็น เอ ดี Plus ได้ ก็จะประกอบด้วย สอง ตัวคือ หนึ่ง เอ็น เอ็ม เอ็น สอง ตัว เอ็น อาร์ นะครับผม หรือถ้าจะถูกลงมาหน่อยอาจจะเป็นวิตามิน บี สาม หรือนิโคตินาไมด์ไปเลยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องผ่านหลายวงจรหน่อยกว่าจะไปเป็น เอ็น เอ ดี Plus ได้นะครับ แต่ถ้าใครงบถึงสามารถไป drip เอ็น เอ ดี ได้เลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องทำทีบ่อยนะ ก็อาจจะราคาค่อนข้างแพงนิดนึง ตัวต่อมาคือโคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการสร้างพลังงานนะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ได้เป็นอย่างดี ตัวที่สาม pterostilbene นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากบลูเบอร์รี่นะครับผม มีคุณสมบัติในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่ดีมาก ตัวที่สี่ วิตามินดี โอ้ วิตามินดีอีกแล้ว จริงวิตามินดีเนี่ยมันช่วยค่อนข้างทุกระบบในร่างกายเลยนะครับก็ถือเป็นกลไกหนึ่งในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ควบคุมการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันและการทำงานของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ นั่นเอง เห็นไหมครับที่หมอบอกมาจะมีทั้งจะมีทั้งตัวถูกและตัวแพงเลย ทีนี้ก็อยู่ที่เราจะว่าเราจะแบ่งงบไปกินยังไง จริงๆแล้วที่หมอพูดมาไม่ต้องกินทุกตัวนะครับ แต่ขอให้กินให้มันครบทั้งสี่กลไกเนี้ยเราก็จะมีเทโลเมียร์ที่ ยาวขึ้นและก็สั้นลงช้ากว่าวัยเดียวกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดหัวใจให้กับเพจหมอโอ๋ ดรโอด้วยนะครับ หากมีใครมีสงสัยเรื่องอาหารเสริมเทโลเมียร์ฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ